อ่ากราบสวัสดีกราบสวัสดีครับผมน้องนี่ผมมาไต่เขียดครับนั่นนั่นนั่นนะครับนั่นเขียดนะครับนี่จะเป็นเขียดน้อยนะครับเขียดขาคำที่บ้านผมเรียกว่าเขียดขาคำผมจะคุบแล้วนะครับผม คุบปั๊บแล้วโอ้ยไม่ไม่ไม่ถือครับไม่ถือคุบปั๊บน่าครับนี่นะครับเนาะเด็กตัวนึงแหละครับโอ้ยมาคนเดียวก็เสียวได้ครับอ่าผมจะถ่ายทำวิดีโอนะครับเนาะมาไต้เขียดเลยครับมามาไต้เขียดวันนี้ไม่ได้ไปไต้หนูครับวันนี้มาไต้เขียดครับผมอ่ามาคนเดียวครับมาคนเดียวผมเปิดฝาครับผมเรียกว่าบรรจุภัณฑ์นะครับเนาะนี่นี่ โอ้มือมนมือหมองไปแล้วครับโอ้ยเนาะคุบปั๊บคุบปั๊บเลยครับเนาะ อ่าผมเก็บใส่ขวดครับเนาะ อ่าเพิ่งกลับมาผู้เดียวแหละครับเนาะผมว่าตัวคนเดียวครับผมผมจะไปต่อครับนี่ นี่ครับประมาณนี้เนาะเดี๋ยวผมหาก่อนอ่าผมจะเปิดไฟนะครับนี่เปิดไฟหม้อแบตครับผมหม้อแบตครับผม เนาะผมย่างหาไปเลยครับเนาะ เดี๋ยวตัวหนึ่งนะครับเนาะโอ้บรรยากาศตอนจะมาแรกครับประมาณสามทุ่มสี่ทุ่มเลยครับมันฮ้อนครับเนาะ อยู่เฮียนอยู่ซัดกับรอบบัรับครับออกมาหาอยากหากินเหมือนกันนะผมว่านะ นี่ครับตามสไตล์ผมเนาะวิถีชีวิตของคน อยู่บ้านนอกอยู่ตามชนบทครับเนาะ หาอยากหากินธรรมดาครับผมครับมาหากับบ่ได้กินครับผมครับมาหากับบ่ได้อยากได้กินนะครับเนาะคือเรากินบ่ได้อยากเนาะอยากบ่ได้กินนี่แหละครับผม <laughs> น้ำตาสิไหลครับ อ่านี่ครับบรรยากาศตอนอยู่เบอร์แรกมันฮ้อนครับมันฮ้อน อยู่เฮียนกับบ่ได้เวียกได้งานเรามาหาไต่เขียดมากันนะต้มสุอีแม่กินเห็นไหมต้มใส่แบบบักขามอ่อนนี่ครับสิบ่แซ่บอยู่บ่เขียดน้อยนี่เพิ่นว่า ผมว่าคือเด้อครับเนาะ ว่างๆเรามาไต่เขียดครับผมนานี่ครับนาไต่เขียดครับผม อืมเดี๋ยวผมหาเขียดปกติก็สิใส่ไม้ตาลเคี่ยขวดนะครับเนี่ยผมบ่ได้เอามาครับผมเอาเอาเท้าเอาเท้านะครับมาใส่กับคำแบบมันผมหยาบมาเบิดมือเลยนะครับ ครับไต่มาประมาณนี้ครับตีนขวดเคี่ยไปครับ มันสิอยู่ประมาณรู้สึกว่าปีกายผมใส่ไต่อยู่ห้องนี่ครับได้บักหลายเลยครับเนี่ย ปีนี้ก็ได้มามาลองอีกมันน่ามาซ้ำมาซ้ำรอยแผลเก่าครับผม ก็อืมถามว่ามีบ่กับพอมีครับพอได้จับอยู่นี่แหละครับมาตอนประมาณชั่วโมงเนี่ยประมาณเจ็บเต็มขวดครับนี่ ผมไม่ได้เอาถุงถุงเขียวมาครับเนาะผมเอาไปอันนี้ดีกว่า แต่ที่กันครับผม แต่มันยางมาไกลเด้อครับมาพอเดี๋ยวสิไต่เอาการเอางานมาพอครับผม เดี๋ยวผมยางไปเรื่อยๆครับเนาะเรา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 ตีกลับครับตีกลับเนาะ อืม เอาตีนเอาก็ขอหยาดหยาบครับเดี๋ยวนี้หยาบบัดบัดมือละขอขอหยาดครับเนาะเอาแบบพูดสุภาพก็เนาะ เอาผมใส่คำว่า เอาเท้านะครับเอาเท้าเคลียร์ขวดขวดไปครับเนาะ โอ้มันก็บ่พอครับอันนี้บัดยามไทยเอาจริงเอาจังบ่พอครับ <laughs> โอ้น้ำตาสิไหลครับผม อ่าคนเรามันจะมีมั่งหนุกมั่งมวนมั่งเขาคอเขาเอียกันกันนี่กันไปเนาะครับเนาะ ผสมลงผสมเข้าคอเข้าครึ่งเข้ายังกันทางมันละครับเนาะ มันต้องมีผสมผสานกันไปนะครับเนาะ ที่ผมเสาอย่างเดียวกับว่ามันผมลามันก็มีมวลมีจังดอกจังได้คือกันทุกคนนะครับเนาะ อ่ะยาวไปเลยครับห่างหามึง แต่ว่ามันก็บ่พอนะครับผมเลยใจให้นะครับ <laughs> อ่าใจให้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเนี้ยมึงครับพอเขียนอีโมครับผมตาเหลียบการไต่เขียนอีโมยังไงนะครับลักษณะผมไต่นะผมอยู่ก็มองนะครับบ่ต้องบ่ต้องยางนะครับใส่ใส่ว่าหมุนเข็มนาฬิกาครับหมุนไม่ใช่ล่ะคันใส่ไฟไฟแยงใส่ตาครับคันพอเขียนอีโมเป็นสิไปตาตา ไอ้ตาที่มันมนๆนะครับมันถือว่าเหลี่ยมไหม คันตาเทียบมันเป็นแสงสี่เหลี่ยมๆมันบ่แม่นครับมันเป็นคันนึงแหละตาแมงมุมสองมันเป็นหยดน้ำครับหยดน้ำหมอกครับมันถือว่าแม่น ตาเขียดอีโมง่ายที่ทัดไต่เขียดง่ายๆของผมนะครับเนาะ เพราะต้องยังมากมายยืนอยู่ก็มองครับหมุนคือเข็มนาฬิกาครับหมุนสนะออมนะ ใส่ไฟสาดไปครับผม ถ้าพ่อเขียดอีโมตาสิเป็นออกสีคุ้นๆนะครับเห็นบ่นี่ของแท้ครับผมผมนี่นี่มีสาวน้อยครับนี่เขียดครับผมปิดไฟครับเดี๋ยวมันเห็น นี่ครับเขียดขาคำครับนานตาเหลี่ยมมากๆครับนี่นั่นน่ะ โอ้ยขุบมือเทียเสร็จพวกสองเป็นพวกสามร้อยตัวครับผมจะเริ่มคุบปั๊บแล้วนั่นครับผมนาน นี่อันนี้ได้แล้วครับได้แล้วหนึ่งเมล็ดครับนี่ ตัวเล็กพริกขี้หนูครับผมนี่ได้ที่กันครับผมเดี๋ยววางวางวางกล่องนะครับน้องวางที่ขีดดินรวด นี่พร้อมนะ หนึ่งเมล็ดครับผมโอ้ยน่าแต่จะโดนหนึ่งเมล็ดครับผม <laughs> มันสิพอเจียวบ้างมันนี่ไอ้มันต้องได้แล้วนะความพยายามอยู่ที่ความพยายามอยู่ที่นั่นครับผม <laughs> น้ำตาจะไหล อ่ะโอเคนะครับเนาะอยากโตอีกหน่อย แล้วผมก็สิเมียนะครับผมผมมาโดนหรอไหม โอ้ย เหนื่อยจากงานตรากตรำจนงามย่อยเป็นไงครับผมเสียงผมเจ้าว่า แต่ก่อนไม่อยากบอกครับเขียนงานอยู่แกรมมี่ครับผม ยามครับผมยามเป็นยาม ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆไต่ซ้ำนี่เมียครับผมว่าได้มีเห็น เต้นดองแดงไหมครับตัวนึงโอ้แมนจ้อย โอ้นะครับโอ้มันบ่พอครับมันสิเริ่มพอบ่พอมันสิเริ่มเด็กขึ้นจากไหนบุครับเนาะ ผมก็เริ่มเมื่อยแล้วผมเคลียร์กันสิเริ่มเมื่อยกับเต้นกันแล้วครับเนาะผมโซ่ขึ้นมา <laughs> น้ำตาจะไหลครับพูดไปเรื่อย ไปเรื่อยครับผมผมก็อยากเมียเฮี้ยนกันแล้วครับมันเมื่อยไหม เริ่มสินี่ครับได้กระเดยไหลแล้วครับนี่เก็บเต็มขวดละ เอาไปอ้อมซุมีเตียงอีกก็ถือว่าโอ้ยแสบพอรู้ครับนี่เนาะ เดี๋ยวผมหมุนหาจังหน่อยเอาหมุนตามเข็มนาฬิกาครับมีครับหมุนดื้อๆไปสมพอตัวครับ ผมสิหาต้องขีดอันนั้นอันนั้นว่าแม่นตาตายมุมเหลี่ยมๆเนาะแม่นเนาะ แต่ผมสิผมพามันพอตายตาเขียดอีโมจุกโตนะ ผมใช้เป็นวิทยาทานก็วิทยาทานครับเนาะ ว่าพอใจครับไม่ได้เห็นใจพวกเจ้าเขียดอีโม เขากันยามไปเลยครับผม คืนครับอีดำตาหวานมันจอดแท้เลยครับเนี่ย เดี๋ยวผมยางหาจังนะฮ่าฮ่าฮ่าเนี่ยเห็นนำกันเนาะครับนักเขียดอีโมเนี่ยเนาะ ฮ่าบางคนเขาว่าเคยเห็นเนาะผมจะเห็นให้เบิ่งเด้อ สำหรับผมผมเห็นประจำแล้วผมไต่เขียดประจำเนาะ ผัวเขาเราไปไต้มาแต่ผัวฉันเราไปไต้หนูครับผมแม่นบ่ นี่นี่ครับนี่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 ครับเป็นวิทยาทานนะครับแม่นแม่นปะวะแม่นปะ โอ้แม่นครับแม่นโอ้ผมตาฟางครับ <laughs> ใครหน้าตาฟางครับผม บ่บ่แม่นครับบ่แม่นเดี๋ยวผมหามึงไม่ก็หามันแม่น ครับแม่นมันสิเล็งเลยครับเอาตัวเดียวพอตัวเดียวเขาสิเมียเฮียแล้วครับผมขี้คร้านแล้วผมเมื่อยแล้วผมขี้คร้านเมื่อยเมื่อยเมื่อย ผมมาตัวหัวเวียนแล้วครับผม <laughs> บ่พอจอย โอ้แสดงว่าโอ้ อันนั้นก็ไม่ใช่ครับอันนั้นเป็นไอ้เป็นตาแมงมุมครับผมไม่ใช่ตาเหลี่ยมแมบๆครับไม่ใช่นะ พอดอกบ่เห็นดอกมูเจ้า เหนื่อยจากงานตรากตรำจนเหงื่อหำย้อยเป็นไดครับ บ่พออีหลีครับบ่เห็นดอกมูเจ้า อ้อมื้ออื่นจังเบิ่งเนาะครับเนาะมันเนาะครับเนาะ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 โอ้ยบ่ได้แก้ของไปเสียก็เริ่มลิ้นพันกันลิ้มลวดเราต้องกลับไปแก้ครับผมอืมหนอเปกใหญ่ๆอมยังไงนี่ครับเนาะอย่าเพิ่มอื่นเด้อครับมันสิมันสิบ่ถึงนะอมไปเรื่อยครับผม นี่มีบ่เนาะบ่เห็นบ่ได้เห็นดอกครับมื้อแล้วกันจังจังเห็นเนาะเออมันมันนี่บ่ โอ้บ่แม่นครับตาแมงมุม บ่ได้เห็นจอย ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรวันหลังก็เห็นก็ได้ครับผมวันนี้พอแค่นี้ก่อนผมเมื่อยครับมันเมื่อยเมื่อยแอแลครับผมปลาเฮาเมียเฮียนผู้สาวสำน้อย <coughs> I love you ครับผมไม่ใช่ I อะไรนะครับ I love you เดี๋ยวครับจะน้อยต้องหาเจ้าตัวสองตัวก่อนก่อนก่อนสิมีเฮียนขออีกสักตัวสองตัวครับเนาะ คือผมมาหันมากันพอที่แถวนี้ครับ มันพออยู่เด้มันไหม เหนื่อยจากงานตรากตรำจนเหงื่อหำย้อยโอ้ยนี่ครับเม็ดสาวน้อยครับนี่ก่อนจะกลับก่อนจะจากกันไปครับนี่เดี๋ยวตัวนึงครับหนึ่งเมล็ดนี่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 ตาเหลี่ยมแม่แม่ครับนี่นี่ผมจะคุบ คุบปั๊บนั่นครับโอ้ ได้ได้ไม่ได้ไม่รู้ครับได้ไปขี้แตกหรือเปล่าไม่ขี้แตกนะนะครับ ได้อยู่ครับได้อยู่ด้วยนี่ครับนี่ว้ายตัวสุดท้ายแฟนสวยครับนี่ตัวเล็กๆครับตัวเล็กแต่เซ็กจัดครับนี่ใครเป็นผู้สาวสำนักกำลังเหี่ยวหวานครับผมโอ้ยป้าป้า ป้าป้าพ่อครับพ่อแล้วผมเบื่อแล้วกลับบ้านดีกว่า อ่าได้แล้วครับวันนี้ได้เยอะครับผม อ่ารุ่นนี้นะครับกำลังเหี่ยวหวานเป็นผู้สาวสำนักเอ้ยยามอยากพอจะกินเบิร์ตโตครับผม ไปมีเหี่ยว โอเคครับผมกราบสวัสดีกราบสวัสดีครับผมสวัสดีผีจับหัวครับผม